อันนี้ก็ห่อพร้อมทานนะคะ วิธีทานแบบนี้ก็ง่ายดีค่ะ ราดเลย ราดกะทิเลย น่าทานมาก สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานทำเส้นหมี่ชมพู ราดกะทิ ห่อด้วยแป้งแหนมเนืองหรือแป้งเวียดนามแบบนี้ค่ะ เป็นเมนูทำง่าย เหมาะกับคนที่ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ หรือบางคนจะใส่เนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าทำง่ายและก็อร่อยน่าทานมากๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของเต้าหู้ก่อนเลยนะคะ เราจะเอาเต้าหู้มาหั่นเป็นเส้นยาวๆแท่งๆแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทอดให้เขาสุกก่อนนะคะ หั่นเป็นแท่งๆแบบนี้ค่ะ และอีกส่วนหนึ่งเจ๊ปานจะเอาหั่นสำหรับทำน้ำราดนะคะ น้ำกะทิ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กกว่าหน่อยนึงนะคะ เราจะซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ในส่วนของแตงกวา เราก็จะหั่นให้เป็นแท่งๆเหมือนกัน สำหรับนำไปห่อ ตอนที่เราจะห่อแป้งเวียดนามนะคะ หั่นเป็น เอ่อ เอาไส้ออกหรือไม่เอาไส้ออกก็ได้ค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นแท่งๆแบบนี้ เพื่อให้เวลาห่อเนี่ยจะได้เป็นทรงนะคะ ตอนนี้เราก็ตอกไข่สำหรับทำเป็นไส้ข้างในเลยค่ะ ตอกไข่ จะเอาไปปรุงรสหรือไม่ปรุงก็ได้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ กระทะร้อนแล้วใส่ไข่ลงไปเลย พยายามแผ่ให้ไข่ เอ่อ แบนๆแบบนี้นะคะ ให้เขากระจายทั่วกระทะ กลับด้านไข่ให้ไข่ร้อนสุกทั่วทั้งสองด้านนะคะ นำไข่มาวางบนเขียงนะคะ แล้วก็ค่อยๆพับไข่ เราจะได้หั่นให้เป็นเส้นๆนะคะ พับแบบนี้จะได้หั่นได้ง่ายขึ้น แบบนี้แล้ว ซอยเลย หั่นเป็นเส้นๆเล็กๆ ฝอยๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำเต้าหู้มาเจียวนะคะ ไฟเอ่อน้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะ เราต้องการให้เขาเหลืองหอมเท่านั้นเองร้อนสุกทั่วแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ยกขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย เสร็จแล้วก็เอาถั่วงอกมาผัดให้สลบ หรือจะใช้วิธีเอาไปลวกไปนึ่งก็ได้นะคะ ให้เขาผ่านความร้อนให้เขาสุกนิดนึงนะคะ เอาแบบสลบกรอบๆนะคะ ไม่ต้องสุกมาก เดี๋ยวจะนิ่มเละไม่อร่อยนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของเส้นนะคะ เส้นหมี่ชมพู ใส่น้ำมันลงไปหน่อย แล้วก็ใส่เส้นหมี่ที่แช่เสร็จแล้วลงไปเลยค่ะ ง่ายๆด้วยซอสเย็นตาโฟ ใส่สีมากน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ น้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาล ผัดให้เข้าเนื้อกันเลย เส้นหมี่สุกทั่วแล้วเอาขึ้นได้เลยนะคะ น่าทานมากๆเลย ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิราดนะคะ ใส่กะทิลงไปในหม้อเลย ตามด้วยหอมแดงที่ซอยเอาไว้นะคะ แล้วก็เต้าหู้ที่เราหั่นแบบนี้ค่ะ เต้าหู้ลูกเต๋านะคะ ใส่ลงไปเลย ตั้งไฟอ่อนๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำปลา ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปหน่อยนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราเพิ่มกลิ่นนิดนึง เต้าเจี้ยวราดหน้านะคะเพื่อนๆ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้ละลาย แล้วก็ให้ร้อนสุกทั่วนะคะ ปรุงรสตามชอบเลย มีหวานมันกะทิ แล้วก็เค็มปลาแรมนิดนึงนะคะ เจ๊ปานชิมแล้วหอมหวานอร่อยมากเลยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการห่อนะคะ เจ๊ปานก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่ชมพู ถั่วงอก แล้วก็ไข่ เต้าหู้เส้น แล้วก็ต้นหอม ถ้าจะทานใส่เพิ่มได้ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็นะคะ ก็ได้นะคะ แตงกวา แล้วก็อันนี้ค่ะ แผ่นแป้งเวียดนาม หรือแผ่นแป้งห่อแหนมเนือง แผ่นแป้งปอเปี๊ยะสดนะคะ เอาแผ่นแป้งจุ่มกับน้ำ แบบว่าให้โดนทั่วๆแป้งเลยนะคะ จุ่มเสร็จเอาขึ้นได้เลย ไม่ต้องรอให้นิ่มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใช้เวลานิ่มเอง วางลงไปที่เขียงเลยค่ะ เราก็จะห่อแบบง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากเอาทรงที่แข็งๆก่อน มีแตงกวา ต้นหอม ให้เป็นทรงนะคะ ไอ้ ไอ้ผักพวกนี้จะทำให้ทุกอย่างเป็นทรง แล้วก็ตามด้วยเส้นไข่ ไข่ที่เราซอยเป็นเส้นนะคะ ใส่ความสวยงามเยอะมากน้อยตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ถั่วงอก เรียงให้เป็นแนวยาวอยู่ในพื้นที่ของแป้งนะคะ เต้าหู้ เต้าหู้ สุดท้ายใส่เส้น เส้นหมี่ชมพูลงไปเลย จัดทรงตามชอบเลยค่ะ ให้เป็นทรงวงรีไว้นะคะ เสร็จแล้วก็พับแป้งทั้งสองข้าง แป้งเขานิ่มแล้วนะคะ พับแป้งทั้งสองข้าง สองฝั่งด้านข้างเลย ให้เขาประกบติดกับเส้น แล้วก็ม้วนเข้าไปเลยค่ะ ให้เป็นทรงเลยนะคะ ค่อยๆม้วนแน่นๆเลยค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ เอาใหม่นะคะ เอาแป้งไปชุบน้ำให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะเรียงด้วยแตงกวา ต้นหอม เต้าหู้ ตามด้วยไข่ ทำให้เป็นเส้นๆ แบบนี้เลย ถั่วงอก เส้นหมี่ เรียบร้อยแล้ว แป้งนิ่มแล้ว ห่อทั้งสองข้างประกบกับตัวเส้นเลย แล้วก็หุ้มแป้งทั้งหมดนะคะ ให้ห่อให้เป็นทรงเลยค่ะ แค่นี้เอง ม้วนเลยนะคะ ง่ายมาก น่ากินด้วยค่ะ เสร็จแล้วเอามาหั่นเป็นชิ้นๆเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจัดใส่จานให้เรียบร้อยเลยค่ะ ทานกับกะทินะคะ ราดกะทิ น่ากินมากเลย ตักกะทิมาเลยค่ะ ข้างในก็จะมีเต้าหู้ สุดยอดมากๆ เนื้อข้างในของหมี่ก็จะมีถั่วงอก มีไข่ โอ้โห น่ากิน อื้อหือ น่าอร่อยมากเลย เจ๊ปานขอตัวไปทานหมี่กะทิห่อแป้งเวียดนามก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หืม อร่อยมาก สุดยอดเลยค่ะ